ครับฤดูกาลหน้าฝากหมอลำอีกวงหนึ่งเลยนะครับ
วงไหนอีกล่ะ
หมอลำเรียกก่อนหมอลำอะไร
เฮ้ยแต่ซื้อวงจะของกับพ่อหูจักบัดนี้
โอ้ย ไม่แย่หาดิผ้ามูตั้งไปยังคืนซื้อบ่ออกเนาะ
ขอฝากหมอลำอลังการโชว์เสียงพี่หกวงที่สองไปในออมบกออมใจ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคอยถามแม่บอลดู
ครับเด้อ ว่า
กะว่าสิบ่ให้วงอื่นเอางานเลยติดเดี๋ยวนี้
เอากัดแบ่งแบ่งกันตัวแช่แช่กันแม่เนาะ
สองหมื่นสามหมื่นกับผ้าข่อยไป
โอ้ล่ำล่ำขาดทุนจะไปได้ละ
ขาดทุนเงินเก็บกับพัฒมีจากบอส
เดี๋ยว
มึง
เอาจังซี่
ฮะ
มาขืนวงไอ้ไอ้เสคาโต
นั่น
สองพันห้า
โอ้ สั้นละสนะเอาพี่น้องมือดีนะครับมีนาทีมีการมีงานสองหม่องแลนไปแลนมานะครับหมอลำเสียงมีหกหนุ่มพงศกรทำการแสดงอยู่ที่อุบลรัตน์ขอนแก่น
ครับ แมนครับบ้านหน้าค่ำตำบลหน้าค่ำอำเภออุบลรัตน์จังหวัดขอนแก่นครับ
ครับ แมน ครับเอาบันนี้ให้พี่น้องมวลซึนกันต่อ
ครับ
กับทีมงานหมอลำขวัญใจแฟนพี่แมนจักรพันธ์กราบขอบพระคุณพี่น้องสุขุมสุขคนครับผม
ขอบคุณครับ
ครับเสียงปรบมือดังๆครับครับน้องนกพงศกรหมอลำเสียงที่หกครับน้องอายสกุณาพรครับเอาไม้มาสั่นพอดี
เจาะ เขาให้เจาะนี่เขาให้เดาเดาเดาอันเฮ็ดบางหันมันกายภาพบำบัดตัวน่ะเอาไม่ติ
ได้ขายหนาขายตากาลสินเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวมาตาบานไหนมาตาบานไหนใหญ่
ใหญ่ครับใหญ่
โอ้ปัดคำใหญ่
ขอเสียงดอกบัตรคำไงเนี่ยเป็นเดาค่อยๆบัตรครับ
หมู่หมู่บ้านหนึ่งสิมีอยู่คนสองคนดอกเบนยังสิ
พอ
เคยถือเจาะเคยถือเจาะอะถือเจาะแต่ละละเจาะเจาะเคยถือเจาะเจาะเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันเดาบ่ถือจังหวะเดี๋ยวเอาไหมถือเจาะโอ้ยกระบอกฟังดนตรีนะเขาตีกวางตึงตึงยุกกระได
เป็นไป เราเฝ้าเราเรายันว่าได้เดา
เคยถือเจาะเคยถือเจาะถือเจาะเจาะเจาะเดาถือเดาเดาเดาว่าบ่ถือคือเอาใหญ่บ่ถือ
ผัวจบอาบ่เอ้ย
นี่นี่ตอกจังสี่
จอจักไหนล่ะนี่ตรงเมืองตุดยอ
เคยถือ ของคนเลย
เอาให้ลาน้ำตี
แมน แมนเคยถือเจาะถือเจาะถือเจาะเจาะเจาะเคยถือเจาะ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 
เอาละเพิ่นสิกู้ศาสตร์เมื่อ
เคยถือเจาะ ถือเจาะถือเจาะเจาะโอ้ยบ่ถือคือเขาขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับผม
สัมภาผัวอาน้อยใหญ่
จนใหญ่มาหลายคนแล้วก็ตามสั่งมันบ่พังอะจังสั่งมันบ่ห่างกะจังก็ทอได้น้องพี่อยากควมชีวิตกับแม่ฮาแล้วอ่า
ลูกไส้พ่อเอเหมือนสุคนตัวลูกไส้เอระเบียบล้อเหมือนสุคนขอบคุณครับ
สวดสวดในจังบาทนะครับ
ไม่หยังละนก
เป็นอย่างเศร้าหายใจติ
พันละคนก็คือจังมาเบิ่งหนังกลางแปลง
<laughs> คือหวังสั่น
ปจูบปะเจ้าน้ำหมอลำจังเม็ด
หนาวเพิ่นเสียงมือไว้ในผ้าห่ม
ไปเสียงมายังได้ปะห่ม
เธอบรรลุจากกี่อย่าง
ฮะ
ลุกขึ้นนี่เป็นโมงเราได้นั่น
คือบางสั้น
นั่งทั้งนั่งทั้งทางโมงลงไปเนาะ ลุกขึ้นฟ้อนบ่ได้เนาะ
เอาขอเสียงคนที่ล่ำสิรวยไปนาเนี่ยครับ
หลายแห่งพี่น้องห้วยเมียพี่น้องกาฬสินธุ์ โดยเฉพาะแฟนคลับน้องนกพงศกรเศร้าเสียงจักหน่อยได้พอแฟนคลับหมอลำเสียงไปหกขอเสียงแน่ แฟนคลับน้องอาอาย แฟนคลับนกพงศกร แฟนคลับบอสนุ แฟนคลับแม่นอยู่ใส่เนาะ เออมีอยู่ล่ะมีอยู่
เออมีน้ำมูอยู่กัน
มาเบิ่งหมอลำ มืออื่นเสาเมียหอดเฮียน ไปกินยาแก้เก็บข้อพร้อมเด้อพี่น้อง เพราะว่าหมอลำขวัญใจแฟน
<laughs> เออ
ตั้งแต่ตีหนึ่งล้ำเลืองตะกอนหอนหาโมงหาตีหานี่
ตีห้าหกโมง
หกโมง หกโมงเช้า
ขอตาเสียงเหรอเบิดมือมือนี่
<laughs> พี่ดองมาหลาย
ครับ ขอบพระคุณหลายๆนะครับขอบพระคุณบัตรทุกใบหัวใจทุกดวงนะครับขอบคุณความหักความเมตตาความหักความแพงของพี่ของน้องนะครับที่มีให้กับหมอลำขวัญใจแฟนพี่แมนจักรพันธ์หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับพร้อมกับลูกสาวหลานน้องอาอายสกุณาพรในมือนี้ขอฝากผลงานไว้ในใจของพี่ของน้องน้ำแน่กันแล้วกันครับมือนี้บัตรจากบาทพี่น้องได้ซื้อบัตรบอ พี่ติ
ไอ้พ่อแปลกดอกสะพ้องคนหลาย
<laughs> เออซื้อบัตรมาหลายคือกันนะครับมื้อนี้พี่น้องมาสักการะนะครับพระธาตุพนมจำลองนะครับ
ครับ
มื้อนี้มวลซื่นน้ำกันกับขวัญใจแฟนพี่แมนจักรพันธ์
ปก ปกติห้องกันได้มาสู่ปีเด้
แมนครับ
แต่ว่าปีนี้หนุ่มครับงานชนกัน
เอาความลับแตกแล้วบัดนี้ เอา
ก็เลยให้เอากะดี
บอกอยู่นี่ไม่ได้ตั้งใจจ้างคนใจแฟนติ
เอากัดดีแล้วให้ขวัญใจแฟนมาเปิดตัวให้พี่น้องได้เบิ้ง
มาล่ำพี่น้องเนาะ
แมนครับอันนี้วงลูกไส้พอเอระเบียบวาทศิลป์
เออ
ครับ
ปากในเด้อครับน้องนกพงศกรเป็นปีที่สี่
ครับ
ปีที่ห้า
ปีที่ห้า
ครับผม
นะครับแม่นจักรพันธ์ปีที่สี่ไอ้บอยศิริไส้ปีที่เก้า
ปีที่เก้า
บูธจักรพันธ์ลำเพลินปีที่สาม
ครับ
เจซีสาเกตนครศิลป์ปีที่หนึ่ง
ครับ
นะครับอันนี้ล้วนได้เป็นสาขาของทีมงานระเบียบวาทศิลป์ครับ